คุณฟ้าคะเตรียมตัวให้น้องขวัญทีนะคะ
ได้เลยค่ะ
ไปค่ะไปหาพี่ฟ้าไป
แต่งตัวสวยๆกันดีกว่านะคะ
ยายลี นี่เราบ้าไปหรือเปล่า รับพี่เลี้ยงแบบนี้เข้ามาอยู่ในบ้านได้ยังไง
เอ้าทำไมล่ะคะ
พี่ลี ดูไม่ออกจริงดิ อีพี่เลี้ยงนั้นน่ะทั้งขาวทั้งสวยแล้วดูมันแต่งตัว
อ๋อเดี๋ยวนะทุกคนคือ ใจเย็นๆก่อนนะคือจริงๆแล้วอะลีเลือกอีกคนเอาไว้ค่ะแต่ว่าเขาดันเกิดอุบัติเหตุ ลีก็เลยต้องเลือกคนใหม่ไงแค่นั้นเอง แล้วอีกอย่างเนี่ยช่วงเนี้ยลีต้องทำสะกดจิตบำบัดนะคะ ลีก็อยากได้คนที่จะมาดูแลทุกอย่างให้ลีได้
พี่ลีระวังเหอะมันจะมาดูแลผัวให้อีกคนนึงนะ
เอม อะไรออกมาเนี่ยฮะ
เอ็มมันก็พูดแบบผู้หญิงอะ ผู้หญิงที่ควรคิดให้เยอะๆเวลาที่มีผู้หญิงอีกคนที่สวยและดูดีและเซ็กซี่แบบนี้มาอยู่ข้างๆสามีเราอะ